ถ้าคนไทยไม่โทรไปหาคนกัมพูชาให้เขามาทำงาน แล้วก็ไม่จ้างเขา เขาจะคืนมาประเทศไทยทำไมครับ อ้าว คุณตอบผมได้ไหม สาเหตุเพราะอะไรครับ
โอ้โห โทษคนไทยอีกเหรอเนี่ย เดี๋ยวจะบอกให้นะบักปึก นะบักแป้นปีก จะบอกให้นะ เขาขึ้นมาทำไม คนอดอยากไง ไม่ไปดูเหรอศูนย์อพยพ ที่เขมรน่ะ เห็นคนเดินไป เห็นอินฟูเดินไปวิ่งกูเข้าหา เพราะความอดอยากหิวโหย ที่เขาขึ้นมาประเทศไทยนี่เพราะความอดอยาก เข้าใจหรือเปล่า ทำไมต้องโยนความผิดให้คนไทยเหรอคนไทยโทรหาอย่างนั้นหรือ คนไทยเขาอดอยากเหรอ ทำไมแค่นี้ไม่เข้าใจ แค่นี้ไม่เข้าใจจริงๆเหรอ จะบอกให้นะ อันเนี้ย ไม่ได้พูดไม่ได้อะไรเข้าข้างไม่ได้อวยใครเลยนะอันนี้แบบตั้งแต่ดูคลิปมานี่ดูคลิปนี่ขึ้นเลย ยอมรับจริงฟังแล้วขึ้นแบบดูไอ้นี่แบบจัดง่าวจัดเลยนะจะบอกให้จัดงงจัดง่าวเลยไอ้เนี้ยสุดๆเลย นะ เพื่อที่จะโยนความผิดให้ คนไทยว่าอย่างนั้น จะบอกให้เนี่ยคนเนี้ย เมื่อยี่สิบห้าปีก่อนตอนเป็นวัยรุ่น ความอดอยาก ความยากจนข้นแค้น ไม่เคยรู้จักใครเลยอยู่ประเทศไทย อ่ะไม่เคยรู้จักใครเลยอยู่ประเทศไทย แต่ แอบหลบหนีเข้าเมืองและเข้ามาประเทศไทยเมื่ออายุประมาณสิบเจ็ดปีหน่อยๆอ่ะคนคนนี้บอกเลย เมื่อตอนนั้น ไม่มีคนไทยสักคนโทรหา เพราะความอดอยากเข้าใจไหม เขามาถึงที่นี่ไม่มีคนจ้างเฮ้ย อย่าลืมว่าคนเขมรที่อยู่ที่นี่เนี่ยบางคนเป็นญาติเขายังไม่กลับก็มี คนเหล่านั้นเนี่ยเขามา คนเหล่านั้นอาจจะหางานให้ หรือมาอาศัยอยู่ตรงนี้ก่อนแล้ว มันต้องมีวิธีอะคนมันอดอยากมันดิ้นรนเข้าใจหรือเปล่า คนดิ้นรน เคยลืมหูลืมตาแล้วโทษตัวเองบ้างไหมหรือว่าจะโทษประเทศไทยคนไทยอย่างเดียว ทุกอย่างพร้อมจะโยนความผิดให้คนไทยเหรอ แค่นี้ยังคิดไม่ออกเหรอ ไม่อยากใช้คำนั้นเพราะใช้คำนั้นทุบมันจะว่า คือ ง่าวจัดเลยอะ เนาะ แบบสุดๆเลย ต้องมีคนไทยรอคนไทยโทรหา คนไทยโทรหาคนกี่ล้านคนที่เขมรเขาต้องโทรหาเขารู้เบอร์เหรอ นะ เขารู้จักกับใคร มันเป็นไปได้อย่างนี้หุ้ยมันอะไรเนี่ย ทำไมมันความคิดมันผิดเพี้ยนอะไรขนาดนี้มันอู้ไม่อยากจะพูดแรงนะคือมันมันขึ้นเพราะอะไรโอ้อันนี้มันคือความจริงนี่มันเกิดขึ้นกับบ่าวแจ๊บเองที่แบบ เดินทางมาประเทศไทยครั้งแรก นะ มันไม่มีคนไทยคนไหนโทรหาหรอกบอกตรง ถ้าคนไทยเขาจะโทรหาฟังนะ บักปึ๊กฟัง คนไทยเขาจะโทรหาเนี่ยเป็นลูกน้องเก่า ที่ เคยทำงานกับเขาแล้ว อยู่ถูกต้องอย่างกฎหมายกลับบ้านอย่างถูกต้องตามกฎหมาย และเอาเบอร์ติดต่อฝากไว้ให้ นั้นอาจจะโทรหาโทรถามไทย หรือเขาจะติดต่อสื่อสารกันอยู่แล้วนั่นเป็นไปได้ แต่ไอ้ไอ้พวกหลบหนีเข้าเมืองนี่ไม่ใช่แน่ๆจะโทรหาจะเรียกหาไม่ใช่แน่ๆ มันไม่เป็นความจริงแน่นอนอย่าโยนความผิด นะ พากันหลบหนีเข้าเมือง กระทำความผิด เข้ามากัน แล้ว ยังคิดจะโยนความผิดให้คนไทยอีกเหรอยังดิ้นได้อีกเหรอแบบเนี้ย โอ้โหแทนที่จะยอมรับความจริงเนาะว่าเฮ้ยผู้คนเหล่านี้ งานการไม่มีจริงที่กัมพูชามีมันก็ถูกและมันไม่เพียงพอ ต้องบอกอย่างนี้ทำไมไม่มีใครกล้าพูดกล้ายอมรับความจริง เป็นกันอย่างนี้สมดเลยนะ ไม่ดูเลยว่าบ้านเมืองตัวเองเป็นยังไง สถานการณ์เป็นยังไงที่บ้านเมืองเนี่ย ถ้ามันอยู่ดีกินดีชีวิตมีความสุข ไม่มีทางใครจะดิ้นรน เสี่ยงกับชีวิตตัวเองเพราะทุกคนก็รู้อยู่แล้วสถานการณ์ ระหว่างไทยกัมพูชามันไม่ได้อยู่ในภาวะปกติ นะ และหัดออกมายอมรับซะบ้างอย่าโยนให้ไทย ถ้าคนไทยไม่โทรหาไม่จ้างพวกเขาจะมาทำไมโทร ทำไมถึงคิดอะไรไม่ได้เลยเหรอ นะ เพราะพวกเขาไม่มีจะกินไม่มีอันจะกิน อยู่ไม่ได้มีหนี้มีสินมีภาระครอบครัวที่ต้องรับผิดชอบ รัฐบาลไม่ได้สร้างงานสร้างเงินให้พวกเขาไม่รองรับอะไรทั้งสิ้น เมื่อพวกเขากลับไปแล้วเหมือนการหลอกให้พวกเขากลับไป อดอยากหิวโหย ไปกัดก้อนเกลือกิน นี่แหละคือเหตุผล และประเทศเขมรเอง ไม่ได้มีตำแหน่งงานรองรับ คนจำนวนมากๆเยอะๆได้ ถ้าเขากลับแค่หลักพันโอเคเชื่อว่าหาได้ หาได้แต่รายได้ของพวกเขา มันจะเทียบอะไรกับตรงนี้ได้ไหมมันไม่ได้ คือประเทศที่เศรษฐกิจดีกว่าขนาดเศรษฐกิจใหญ่กว่า ความต้องการหลากหลายกว่า เหล่านี้งานการจ้างงานตำแหน่งงานมันก็เยอะ เนาะ เพราะฉะนั้น มาที่นี่ เสี่ยง มาเสี่ยงแค่ไหนก็แล้วแต่เขาโอกาสมีโอกาสรอดพวกเขาก็มานะ ควรที่จะไปห้ามหรือไปพูดถึงในแง่ลบในมุมลบของคน เหล่านี้ของคนประเทศนี้ ของผู้นำประเทศนี้ อย่ามา โยนความผิดให้ประเทศไทย ต้องพูดประเทศตัวเอง ประเทศเขมรนี่เอง ทำไมจะต้องมาโยนให้ไทย เนาะ ถ้าเขาเรียกหาต้องการหาขนาดนั้น เขาจะจับทำไมอ่ะ เขาก็ปล่อยผ่านปล่อยผ่านสิ หัดคิดซะบ้างนะ อันนี้เป็นนิสัยไปเลยเหรอว่าในการที่จะโทษใครไม่เคยโทษตัวเองต้องโทษคนอื่นก่อน มาขอเขากินมาขอเขาอยู่แต่ก็โทษเขา โอ้โห ไม่น่าในคอมเมนต์นะจะจะพยายามดูในคอมเมนต์นะ คนไทยจะบอกว่า ถ้าอันไหนที่แบบ เกิดอะไรขึ้นในเขมรเนี้ย โทษไทยอีกใช่ไหมเขาจะบอกโทษไทยอีกใช่หรือเปล่า มันเป็นอย่างนี้นี่เองตรงเนี้ย เพิ่งมาเห็นคลิปนี้นั่นเลยโอ้โห จริงๆด้วยอ่ะ ไอเนี้ยเขายังสามารถหาเรื่องโยนให้ความผิดให้คนไทยได้อ่ะถือว่าสุดยอดจริงๆเลยเนาะถือว่าสุดยอดจริงๆเลยไอ้คนพวกเนี้ยเนาะ มันมันอะไรจะขนาดนั้น มันอะไรจะขนาดนั้น ไม่ไม่ดูเลยไม่ไม่ประเมินสถานการณ์ไม่มองอะไรเลยเหรอ หรือว่ารู้อยู่แต่แกล้ง เป็นไม่รู้แกล้งง่าว เนาะ เฉยใช้ไปเรื่อย ไม่อยากยอมรับความจริงอย่างนั้นใช่ไหม มันไม่ยังไงก็อย่างหนึ่งแหละ รู้อยู่กับง่าวจัด สองอย่างนี่แหละ นะ แล้วก็ออกเพื่อที่จะโยนความผิดให้คนไทย ใครมองไม่ออกใครดูไม่เป็นมั่งโอ้โหไม่รู้จะพูดยังไงแหละ มันไม่มีอะไรที่อยากให้เห็นใจคนพวกนี้นะบอกตรงเลยนะ มันมีอยากซ้ำเติมเลยอย่างเงี้ยจริง เนาะเพราะว่า จากการพูดการกระทำแต่ละคนนี่โอ้โหไออินฟูก็แต่ละคนก็ตึงกันทั้งนั้นเลยขี้โม้ใส่ไทยนี่โอ้โหเก่งจังเลยขี้โม้โอ้โหสุดๆนะ ทั้งๆที่ดูมันอยู่คนละ ฟ้ากับเหวเลยความต่างความห่างเนาะทุกด้านนะครับ ก็ฝากไว้ประมาณนี้ครับทุกคนเนาะ ก็ คอมเมนต์สอนมาหน่อยแล้วกันครับทุกคนฝากไว้ประมาณนี้ลาทุกคนไปก่อนสวัสดีครับผม